สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของสกิลต่างๆกันนะครับผมแน่นอนว่าถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษกันแล้วนะครับผมแต่ก็ยังคงมีคนที่งงๆกับตัวสกิลนะฮะว่ามันทำงานยังไงหรือว่าจะใช้เมื่อไหร่นะครับผมโดยมันจะเกิดมาจากการที่ว่าตัวคำอธิบายสกิลเนี่ยมันจะอธิบายไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายตัวสกิลที่ใช้งานในการวิ่งระยะสั้นนะครับผมซึ่งสกิลกลุ่มนี้นะฮะจะทำงานในตอนที่เราทำการไปเล่นในระยะสั้นทั้งหมดเลยนะครับผมโดยให้เราดูคำว่า sprint ที่อยู่ในหลังคำอธิบายสกิลในตัวเกมได้เลยนะครับ สำหรับสกิลแรกของเรานั้นก็คือ Wait and See นั่นเองนะครับผมโดยสกิลนี้นะฮะจะเป็นสกิลกลุ่ม Recovery หรือว่าเป็นสกิลที่สำหรับในการเพิ่ม Stamina นะครับโดยสกิลนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งด้านหลังในช่วงกลางเกมนะครับผมซึ่งตำแหน่งด้านหลังนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้โดยตั้งแต่อยู่อันดับ 2 ลงไปเลยนะครับ สำหรับสกิลที่ 2 นี้ก็คือ Gap Closer นั่นเองครับผม โดยสกิลนี้นะครับผมจะทำงานในช่วงท้ายเกมนะครับ โดยจะเป็นช่วงก่อนเริ่ม sprint หรือว่าการเร่งเครื่องครั้งสุดท้าย ซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วให้นะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill อย่าง Blinding Flash นั่นเองครับผม สกิลถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Sprint Straightaway ครับผม โดยสกิลนี้เนี่ยจะทำการช่วยเพิ่มความเร็วในช่วงทางตรงนะครับผม ซึ่งสามารถออกตอนไหนก็ได้ที่เป็นทางตรงนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยตอนเริ่มต้นนะครับจะเป็นวงกลมเพียงแค่วงเดียวนะครับ เราสามารถที่จะทำการอัพซ้ำเพื่อให้กลายเป็น 2 วง เพื่อที่จะเพิ่มความแรงได้นั่นเองครับ สำหรับสกิลต่อมานะครับผมนั่นก็คือ Sprint Corner โดยสกิลนี้นะครับผมจะเป็นสกิลแบบเดียวกับ Sprint Straightaway เลย แต่ว่าจะใช้ในทางโค้งแทนนั่นเองนะครับ และสามารถที่จะทำการอัพจากวงกลมอันเดียวขึ้นไปเป็นวงกลม 2 วงได้เช่นกันครับ สกิลต่อมานั่นก็คือ Hill Lead ครับผม โดยสกิลนี้นะครับผมจะทำงานในช่วงท้ายเกม และเราสามารถที่จะทำการรักษาตำแหน่งหัวแถว ซึ่งได้ระยะห่างจากอันดับต่อไปได้พอสมควรนะครับสกิลนี้นะครับจะทำการเพิ่มความเร็วให้นะครับผม และสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill อย่าง Staggering Lead ด้วยนะครับ สกิลถัดมานั่นก็คือ Sprinting Gear ครับ โดยสกิลนี้นะครับผมจะช่วยทำการเพิ่มอัตราเร่งนะครับตอนที่อยู่ในทางตรงนั่นเองสำหรับเกมนี้เนี่ยการเพิ่มความเร็วจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับผมซึ่งนั่นก็คือเป็นการเพิ่มความเร็วและเพิ่มอัตราเร่งนะครับ โดยอัตราเร่งเนี่ยจะเป็นการดันให้ม้าของเราสามารถไปถึง top speed ได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากสกิลเพิ่มความเร็วที่เป็นการเพิ่มความเร็วตรงๆในเวลานั้นๆนั่นเองนะครับผมสำหรับสกิล Sprinting Gear เนี่ยจะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill อย่าง Turbo Sprint นั่นเองครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นสกิล Counter Measure นะครับโดยสกิลนี้เนี่ยจะทำงานในช่วงกลางเกม โดยหากเราสามารถทำการแซงคู่ต่อสู้ได้นะครับ จะช่วยทำการเพิ่มอัตราเร่งให้นั่นเอง สกิลนี้นะครับผมจะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill Plan X นั่นเองครับ สำหรับสกิลต่อมานะครับผมนั่นก็คือสกิล Meticulous Measure นะครับผม โดยสกิลนี้เนี่ยจะทำงานในช่วงกลางเกมนะครับผม โดยจะเป็นการแย่งตำแหน่งที่ดีที่สุดในการที่จะเตรียม sprint นั่นเองนะครับผม ซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill อย่าง Perfect Prep นั่นเองครับ สำหรับสกิลถัดมานะครับนั่นก็คือ Intimidate นะครับผม สกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลกลุ่ม Debuff นะครับผมซึ่งสัญลักษณ์จะเป็นสีแดงแบบนี้ สกิลนี้นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเราทำการอยู่ด้านหน้าม้าตัวอื่นๆนะครับผมซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่หัวแถวก็ได้นะครับขอให้อยู่หน้าตัวอื่นก็พอแล้ว สกิลนี้นะครับผมจะทำให้ม้าตัวอื่นวิ่งช้าลงนั่นเองครับและนอกจากนั้นเนี่ยสกิลนี้จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill อย่าง Adored by All นั่นเองครับผม และสำหรับสกิลสุดท้ายของกลุ่ม Sprint นะครับผมก็คือ Stop Right There นั่นเองครับผมสกิลนี้เนี่ยจะทำงานในช่วงต้นเกมนะครับโดยหากเราอยู่ข้างหน้าม้าตัวอื่นนะครับผมแบบเดียวกับ Intimidate เลยนะครับผม โดยสกิลนี้เนี่ยจะทำให้ม้าที่อยู่ข้างหลังเรานะครับผมเกิดอาการ panic นั่นเองครับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ You Got No Shot นั่นเองนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือสกิลกลุ่มสาย sprint นั่นเองนะครับผมซึ่งสกิลกลุ่มนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณเอาไปเล่นในส่วนของการแข่งขันที่เป็นระยะสั้นเท่านั้นนะครับผมถ้าหากคุณทำการติดสกิลเหล่านี้แล้วไปวิ่งในส่วนของระยะที่เป็นระยะอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไมล์กลางไกลนะครับผมจะไม่ติดทั้งสิ้นนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคลิปที่สามารถช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกใช้สกิลกันได้อย่างถูกต้องนะครับผมและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เอาไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องและสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ